เอาละครับที่แน่ๆร้านนี้ไม่ได้มีสาวๆสวยๆอย่างเดียวแน่ๆมีหนุ่มหล่อด้วยนะเราอยู่กับหนุ่มหล่อ3คนคนแรกชื่ออะไรกันเลยเดีย
ชื่อแทมครับ
ชื่อการ์ตูนครับ
ตีครับผม
เอาละครับมาร้านนี้กันบ่อยไหมครับ
เออก็บ่อยครับเพื่อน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 อะบ่อยแต่ผมมาครั้งแรกครับ
แล้วใครมาบ่อยใครมาบ่อย
อ๋อนี่สองคนนับคำไม่ถ้วน
มานำไม่ทั่วครับ
นับคำไม่ถ้วน
แล้วติดใจร้านฮอปบาร์
ไปแล้วครับ
ติดใจอะไรร้านฮอปบาร์
สาวน่ารักครับ อย่างแรกเลย
บริการเป็นกันเองนี่
อ่ะเข้าประเด็น ถ้าวันนี้ เรามีผ้าพันคออยู่เนี่ยแต่ถ้าวันไหนที่เราไม่มีเนี่ยอยากจะใช้อะไรพันแทนผ้าพันคอ
เชือกรองเท้าครับ
ทำไมอ่ะ
เท่ดิพี่
จะแนวเกินไปไหมเนี่ย
แล้วเกิดไม่มีนี่คงไม่ใส่อะไรครับ
เราอ่ะ
ก็ อาจจะเป็นเอาแว่นมาเหน็บคอแทน เฮ้ยเหน็บได้พี่ลองดูดิ
ผมไม่ต้องมีผ้าพันคอก็ได้พี่ ก็ เป็นแนวของตัวเองแล้วนี่เท่ด้วยไม่ต้องมีพันคอก็ได้
แล้วมาร้านเนี้ยวันเนี้ยมาร้านเนี้ยอยากได้อะไรกลับไปวะ อยากได้อะไรกลับไปเป็นพิเศษเลยว่ะเห็นเดินมาเนี่ยแม่งสวยทุกคน
อยากได้ทีวีพี่ ใหญ่ป่ะ พี่อยากได้ป่ะ ผมอยากอ่ะ ดูพี่จอเบลเลอร์เลย ครับ
อยากได้ความสนุกครับ
ผมเหรอผม อยากได้อะไรวะ
อยากหัวทิ่มอยากหัวทิ่ม
โอ้โหใช่ผมไม่เคยเมาอ่ะพี่ผมอยากเมา
ไม่อยากได้หญิงกลับบ้านเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ของนี้มันได้อยู่แล้ว
ไม่ แบบ ใจเดียวอ่ะพี่รักเดียวใจเดียวแบบคนเดียว
วันนี้ก็เข้าไปดูตัวเองได้ที่นี่นะครับ back24tv.com นะโชว์น้ำบัตรหน่อยโชว์น้ำบัตรหน่อย